สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ ที่บ้านสวายจีครับเหมือนเดิม มาเกี่ยวข้าวครับ วันนี้ มาได้เกี่ยวใกล้กันครับทีมงานเดียวกันครับ คนละค่าย อันนี้เป็นของปารัตครับแจ่มเจริญการช่างส่วนด้านหลังนั้นก็เป็นปานเจริญการช่างครับ ครับโดย ติ๊กต็อก ครับทางโน้น มาดูปารัตก่อนครับ วันจุกตูนเลยครับ อันนี้ครับข้าว ข้าวไม่ค่อยมีครับมีแต่ส่วนมากมีแต่แต่หญ้านะครับเขียวๆข้าวบางๆครับ บรรยากาศก็ตกเย็นแล้วครับ เกี่ยวใกล้กันไม่ได้ครับ ปารัตแกจะเกลี้ยวกราดมากครับใครมาอยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ มาดูการขึ้นคันนาครับ ดูควันพี่น้องดูควัน ดูควันครับเครื่อง ตัวนี้แค่ ร้อยเจ็ดห้านะครับ ลงไปแล้วส่วนเจ้าของนานี่ก็คันนาครับไม่ต้องขุดกันเลยครับ ไม่ขุดแล้วก็ไม่เก็บด้วยครับเอาอย่างนี้เลย บอกว่าเหนื่อยแล้ว เอามาแล้วครับ ครับใกล้กันเข้ามาแล้วครับ
สองคันนี้มันเหมือนกัน
อ่า ติ๊กต็อกทักทายป๋าแล้วครับ ให้สัญญาณแล้ว อ้าว มีการยิงฟางใส่กันอีก ติ๊กต็อก <laughs> โอ้โหรถฟาง
ไอ้เต็งโดนพ่นควันใส่
ได้โดนพ่นควัน อ่าตอนนี้ตอนนี้ปานเจริญครับอ่า อันนี้ยังไม่มืดครับเพราะว่าควันครับควันจุกตูดเลย มองรถแทบเห็น อ่าใกล้กันไม่ได้ครับปารัตแกจะออกอาการนิดนึงครับ
ไอ้เต็งด้วย
แกจะ <laughs> แกจะงุนงิดนิดนึงครับเกี่ยวใกล้กันไม่ได้ครับไม่รู้เป็นอะไรครับ อ่าเดี๋ยวทางนี้ ปานเจริญเสร็จนานี้ก็น่าจะลงอ๋อเหลืออันหนึ่ง อันนู้นใช่ไหม
ไหนอ่ะ